ในกลางป่าลึกของประเทศแคนาดา โลแกนมีสภาพยับเยิน รอยบาดแผลเวอะจากการต่อสู้สุดโหด ร่างกายที่เคยมั่นใจว่าแกร่งเกินใครในฐานะนักล่า ตอนนี้กลับกลายเป็นเหยื่อเสียเอง เขาหันกลับไปมองผู้ซึ่งตามล่ามาอย่างติดๆ เลเซอร์สามจุดมันเล็งไปที่หัวเขา สัญลักษณ์แห่งหายนะของเหล่าเหยื่อผู้ถูกหมายหัว โดยนักล่าจากต่างดาว มันมองเห็นความร้อนจากร่างกาย โลแกนที่ซ่อนอยู่หลังต้นไม้ก็เปล่าประโยชน์ ลำแสงพุ่งทะลุออกมาในพริบตา เศษไม้และสะเก็ดหินกระเด็นเฉือนร่างโลแกนจนเลือดสาด บาดแผลเขายิ่งลึกกว่าเดิม เปลวไฟจากอาวุธพลาสมาแผดเผาเนื้อเขาจนได้กลิ่นไหม้ บาดแผลทั่วทั้งตัวเริ่มถ่วงให้ก้าวขาเชื่องช้าลง และมันทำให้เขากลายเป็นเป้านิ่งได้ง่ายขึ้น เขาตัดสินใจหนีไป เบื้องหน้าเป็นหน้าผาอันสูงชัน เบื้องล่างคือแม่น้ำเย็นเฉียบที่เป็นจุดอ่อนของเขา แต่เบื้องหลังคือศัตรูที่เพิ่งเผยโฉมชัดเจนพร้อมอาวุธครบมือ โลแกนรู้ดี มันเปิดเผยตัวเพราะมั่นใจว่าการล่านี้ใกล้ถึงจุดจบ และมันต้องการให้เหยื่อเห็นใบหน้าแห่งความตายก่อนสิ้นใจ ก็เพราะมันมั่นใจว่านี่จะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่จะได้ฆ่าเหยื่ออย่างเขา โลแกนรีบกระโจนลงไปซ่อนในซอกหน้าผา หวังจะยื้อเวลาเอาไว้สักพักหนึ่ง Predator ตัวนี้ไม่ใช่นักล่า แต่มันคือเครื่องจักรสังหารที่เฝ้ารอจะฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆ นั่นคือการต่อสู้ในปัจจุบัน แต่แล้วการต่อสู้นี้มันเริ่มได้อย่างไร ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย ที่阿拉สกา ในป่าหิมะอันหนาวเหน็บ โลแกนเขาใช้ชีวิตอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยว กรงเล็บของเขายังเป็นแค่กระดูก ล่าสัตว์ประทังชีวิตตามสัญชาตญาณ เขาไม่ต้องการเงินทอง ไม่หวังชื่อเสียง แค่อยากอยู่อย่างสันโดษในโลกที่ไร้กฎเกณฑ์ ป่าคือบ้าน และความสงบคือสิ่งเดียวที่เขาปรารถนา ไม่ว่าจะอากาศที่หนาวเหน็บ สัตว์ป่าที่ดุร้าย หรือแม้แต่หิมะถล่ม ก็ไม่ได้ทำให้เขาหวาดเกรง หากแต่เป็นผู้คนต่างหากที่เขากังวล นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เขามาซ่อนตัวในถ้ำ หลีกหนีจากผู้คนที่มักแต่จะสร้างปัญหา การตายจากความหนาวหรืออุบัติเหตุเป็นเรื่องธรรมดา แต่การฆาตกรรมกลับกลายเป็นเรื่องที่พบเห็นบ่อยที่สุด โลแกนเขาขอจะไม่ยุ่งดีกว่า รู้สึกรำคาญ เพราะไม่ว่าใครหน้าไหนที่กล้าจะมาล่าเขาเนี่ย สุดท้ายก็ต้องจบชีวิต ณกลางป่าอันเงียบสงัด Predator นักล่าจากต่างดาว มันมาพร้อมอาวุธไฮเทคครบมือ ซึ่งในขณะนั้นโลแกนก็มาหลบพายุหิมะที่กำลังจะมา เขาเข้าไปยังหมู่บ้าน อยากจะพักผ่อนหย่อนใจสักหน่อย คุณป้าเจ้าของร้านก็ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับโลแกนเป็นอย่างดี มีชายคนหนึ่งที่กำลังตามหาโลแกน เขามีนามว่าทักเกอร์ เขาเลี้ยงเหล้าโลแกนอยากจะชวนไปทำภารกิจบางอย่าง เงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหา เพราะชายคนนี้พร้อมทุ่มสุดตัว แต่โลแกนกลับเมินเขาไม่อยากไปสุงสิงกับใครมากนัก ฉับพลันมีชายสองคนเข้ามาหาเรื่องโลแกน พวกเขามาข่มขู่ ให้เขาบอกที่ซ่อนเงินและสิ่งมีค่ามา โลแกนดื่มไปชิลไป นี่เป็นการตัดสินใจที่ผิดมหันต์ของชายแปลกหน้าทั้งสอง ที่เลือกจะชักปืนขึ้นมาขู่เขา โลแกนไม่พูดอะไรเอาขวดวิสกี้ฟาดหน้าเขาอย่างจัง ต่อด้วยหมัดเน้นๆอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาไม่เคยสร้างปัญหา แต่ปัญหาก็มักจะตามมาอยู่ดีนั่นแหละ โลแกนเอาขาเก้าอี้มาจ้วงต่อ เขาต่อสู้ด้วยความดุดัน โลแกนไม่เข้าใจว่าคนอื่นเนี่ยชอบมาลองของมากหรือไงนะ อยากให้เขาหักกระดูกมากขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงชอบมาท้าดวลจังเลย ในยุคนี้โลแกนพยายามไม่ใช้กรงเล็บของเขา เพื่อไม่อยากให้เป็นจุดสนใจไปมากกว่านี้ ปืนได้ถูกยิงไปหลายนัด โลแกนหลบหลีกอย่างว่องไว เขาไปหยิบเลื่อยมาฟันแขนพวกอันธพาลขาดวิ่นเลยคุณป้ายิ้มเลยนะ นี่ไงล่ะคนที่คุณตามหา ทักเกอร์ถูกอกถูกใจมากรีบวิ่งตามโลแกนไป เขาต้องการความช่วยเหลือ เมื่อลูกชายถูกลักพาตัวเรียกค่าไถ่ มีแต่โลแกนเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้ กลางป่าอลาสก้า Predator ก็ไล่ล่าสังหารสัตว์ป่า ราวกับว่าพยายามจะทดสอบความแข็งแกร่งของบรรดาสิ่งมีชีวิตบนโลก แล้วมันก็เหลือบไปเห็นควันในหมู่บ้าน รู้ทันทีเลยนะว่าควรจะต้องไปไหนต่อ ทางฝั่งของโลแกนก็ตกลงที่จะช่วยลูกชายของทักเกอร์ เขาโดนคู่อริลักพาตัวลูกชายไปเรียกค่าไถ่ ทักเกอร์ก็แอบรู้ที่ซ่อนของคู่อริ จึงคิดจะตลบหลังไปชิงลูกกลับมาก่อน ทำให้ตอนนี้ทั้งคู่ต้องฝ่าพายุหิมะแอบไปลอบโจมตีคนร้าย ที่โลแกนใจอ่อนนั่นก็เพราะว่าทักเกอร์ดูสิ้นหวัง และเมื่อพูดถึงเรื่องครอบครัวแล้วมันจี้ใจดำเขาจากปมในวัยเด็กนะ แต่จู่ๆบรรดาม้าก็แตกตื่น มันตกใจวิ่งหนีโลแกนก็ได้พบกับภาพที่สยดสยอง บรรดาสัตว์ต่างๆ รวมถึงชาวบ้าน ถูกถลกหนังแขวนไว้บนต้นไม้อย่างป่าเถื่อน โลแกนเดือดพล่าน และคิดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มคนที่ลักพาตัวลูกชายทักเกอร์ไป การฆ่าชาวบ้านยิ่งทำให้เขาเดือดจัด เพราะคนเหล่านี้เป็นมิตรกับโลแกนมาตลอด คอยสอนการล่าสัตว์ สอนเทคนิคต่างๆ บางครั้งเขาก็จะตอบแทนด้วยการเอาแซลมอน เอาเนื้อสัตว์มาให้ ในขณะที่คนอื่นๆที่มาบริเวณนี้ก็มาเพื่อจะหวังเอาเงินทอง ตัดไม้ทำลายป่าตักตวงผลประโยชน์ แต่ชาวบ้านเหล่านี้พวกเขาเป็นกลุ่มคนรักสงบ แล้วโลแกนก็ชอบคนเหล่านี้มากๆ ทำให้ทั้งคู่ตอนนี้นะก็ไปพบแหล่งกบดานของพวกวายร้ายละ โลแกนไม่รอช้าวิ่งตรงดิ่งไปหาพวกมัน ในขณะที่เจ้าของผลงานตัวจริงอย่าง Predator ก็แอบมองในเงามืด และรีบล่องหนหายตัวไปอย่างรวดเร็ว โลแกนไม่ใช่คนที่จะควบคุมอารมณ์ได้ดีอยู่แล้วนะ แต่ยิ่งสมัยหนุ่มเนี่ยความโกรธแค้นมันบดบังสติสัมปชัญญะเลยล่ะ ทั้งเด็กที่ถูกลักพาตัว ชาวบ้านที่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม โลแกนถีบประตูเข้ามาแทงพวกวายร้ายอย่างบ้าคลั่ง ร่างกายของเขาขับเคลื่อนไปด้วยความโกรธแค้น เด็กอยู่ที่ไหน แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อเขาก็ถูกยิงกลางอกเต็มๆ ทักเกอร์คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจัดฉากนี้ เขาไม่มีหรอกลูกชาย เพียงต้องการแค่มาเอาเงินส่วนต่างของตัวเอง คนเหล่านี้คือลูกน้องที่เขาจ้างไปทำภารกิจแล้วดันเกิดปัญหาวุ่นวาย ทักเกอร์เลยวางแผนซ่อนแผนมาหักหลังอีกทีหนึ่ง แล้วก็ชิงเอาเงินไป ฉับพลันแสงเลเซอร์ก็ยิงเข้าใส่หัวทักเกอร์หายวับไปในพริบตา Predator ปรากฏตัว มันเดินเข้าไปตรวจสอบศพของทักเกอร์ แต่โลแกนง้างกรงเล็บกระโจนเข้าจู่โจมนักล่าตนนี้อย่างรวดเร็ว จน Predator พลาดท่าถูกกรงเล็บกระดูกของโลแกนแทงเข้าที่คอ Predator สำลักเลือดสีเขียวของตัวเอง มันปลดหน้ากากออกเผยให้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริง สุดเท่สุดอันตราย โลแกนถึงกับสบถเลยนะว่า แกมันตัวอะไรเนี่ยอุบาทแท้ พรีเดเตอร์ได้ยินบอกว่าไม่หล่อก็โกรธมากเลย เอาหอกฟาดโลแกน จนกระดูกกรงเล็บของเขาหักเลย มัน combo ใส่โลแกนไม่ยั้ง หอกแทงทะลุตัวเขาด้วยความไว โลแกนรีบหนีออกมาด้วยความทุลักทุเล พร้อมกับหอกที่คาอยู่ในอก พรีเดเตอร์หยิบอุปกรณ์รักษาขึ้นมา ทั้งคู่บาดเจ็บหนักและต้องการเวลาเพื่อไปตั้งหลัก โลแกนรีบวิ่งหนี Predator มันไม่ใช่สไตล์ของเขาเท่าไหร่นักที่หนีจากการต่อสู้ ถึงแม้เขาจะยังหนุ่มนะ แต่เขาเห็นการต่อสู้ผ่านการนองเลือดมามาก แต่กับเจ้า Predator ตัวนี้เนี่ย เขาต้องไวยิ่งกว่าเดิม มันยิงเลเซอร์ใส่เขาและปา Smart Disc กรงจักรใบมีดไปโดนขาของโลแกน เพื่อหยุดไม่ให้เขาหนี โลแกนต้องใช้ความคุ้นเคยของพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ เขาวิ่งหนีไปบริเวณถ้ำ มีจุดหมายอะไรบางอย่าง แล้วหมีตัวใหญ่เบิ้มก็โผล่ออกมาขย้ำ Predator ที่ไม่ได้ตั้งตัว มันพยายามสู้กับเจ้าหมียักษ์ แต่ก็ถูกลากเข้าถ้ำ โลแกนยิ้มอย่างผู้มีชัย เขาเก็บกงจักรใบมีดของ Predator ไว้กับตัวเป็นเครื่องเตือนใจว่าครั้งหนึ่งเคยถูกตามล่า เขาคิดว่าทุกอย่างมันจบแล้ว แล้วก็เดินจากไปอย่างโล่งใจ แต่หารู้ไหมว่านี่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการล่าข้ามศตวรรษของทั้งสองคน เรื่องก็เล่ามาถึงในยุคที่โลแกนร่วมกับทีม X ทีมลับสุดโหดที่มีภารกิจลับ Professor Thornton ได้ทำให้โลแกนมีความเป็นทหาร นักสู้มากกว่าสัตว์ร้ายกระหายเลือด ที่ใช้แต่สัญชาตญาณดิบในการต่อสู้อย่างเมื่อสมัยก่อน ทีม X ได้รับภารกิจให้ไปจัดการกลุ่มกบฏ พวกเขาลุยเข้าไปในป่าทึบ และเห็นที่กบดานของศัตรู แต่เมื่อโลแกนปีนไปสำรวจก็ได้พบกับร่างของทหารที่ถูกถลกหนัง การฆ่าแบบนี้มันทำให้ความทรงจำที่ถูกปิดผนึกของเขากลับมา เขาคลับคล้ายคลับคาว่าเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน แล้วหนึ่งในสมาชิกของทีม X ก็โดนตะข่ายรวบเข้าให้ แม้โลแกนอาจจะลืม Predator ตัวนั้นไปแล้ว แต่มันกลับไม่ลืม และตามมาล่าเขาในช่วงเวลานี้ แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาคนเดียว มี Predator อีกหลายตัวพร้อมลุยในการล่าครั้งนี้ด้วย